สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ข้ามจังหวัดมาอีกแล้วนะครับพี่น้องครับอดใจไม่ได้ครับนะ ทีมงานก็เพิ่งว่างครับ ท่านติดธุระ นะครับเพิ่งว่างทำงานเสร็จเมื่อวานนี้เคลียร์งานเสร็จก็ ไม่ไหวจะพักครับพี่น้องครับ นะ นกต่อก็ ไม่ไหวแล้วนะครับ อยากจะ ออกต่ออยากจะเข้าป่าเต็มที่นะครับนะทั้งดันกรงดันอะไรเปิดฝาออกเองนะครับ <laughs> วันนี้มากับ นี่นะครับผม ทีมงาน มากันสองคนครับ กำลังหากับข้าวเหมือนเดิมแหละครับผมงานอาจารย์สวัสดีครับผมโอ้ยไปเห็นกันดานเลย
ครับ ครับ
เสร็จหรือยังงานทีนี้
เสร็จแล้วครับ
งานแรก
ครับ
เห็นว่าจะมีงานสองเข้ามาอีก
ครับ
โอ้โหครับท่านเป็น ช่าง รับเหมาก่อสร้างนะครับทำบ้านเนาะอาจารย์ยันเนาะทำบ้านทำ
ต่อเติม
ได้หมดครับต่อเติม นะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยู่แถวอิสราเอลหรือว่าอยู่ดูไบนะครับติดต่อได้นะครับ <laughs> ให้ท่านไปทำงานให้นะครับต่อเติม ครับวันนี้ก็มาแถวนามะเฟืองอีกเหมือนเดิมครับพี่น้องครับนะทีมงานไม่ว่างครับพ่อบัตรก็เมื่อวานนี้ไปก็ เห็นแบบคนมาทาบทามไปนั่นอยู่ครับไปซ่อมรถนะครับวันนี้ท่านจะไปซ่อมรถนะครับ นิสิตก็ ว่างวันเดียวนะครับเมื่อวานนี้ <laughs> แกบ่นอยู่ว่าน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับว่างแต่ว่าก็ยังว่าแล้วครับมันงานเนาะอาจารย์ยันเนาะ
ครับ
ไม่ว่ากันเองของผมก็ไม่เห็นอาจารย์ยันนานแล้วครับตั้งแต่
ครับ
ไม่ใช่เกือบเดือนครึ่งเดือนแล้วเหรออาจารย์
ก็สิพุ่นอยู่ครับอาจารย์
เพราะว่า
ประมาณ
ครับแกทำงานทำกำแพงนะครับรอบหน้าเห็นว่าเขาจะให้ไปอะไรนะไปซ่อมกำแพงเมืองจีนนะอาจารย์ยัน <laughs> หลายพันกิโลอยู่นะ
ครับ
เอาโอเคครับพี่น้องครับมารับประทานอาหารด้วยกันครับบริเวณก็ประมาณนี้ครับดูหญ้าครับพี่น้องครับโอ้ นะ
แห้งแล้ง
แห้งแล้งนะครับกันดารแต่นกคึกครับนกตอนนี้อยู่ตรงนี้นะ จะคึกเฉพาะต้นหรือเปล่าจะคึกใส่นกต่อเราหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้สองกุก
ตัวหนึ่ง
ตัวนี้หนึ่งกุกครับใกล้ๆกันเองครับ
เนี่ย นั่งอยู่เนี่ย
นะ วันนี้เจอของจริงนะครับวันนี้ เจ้าช้าง ครับนี่ ของผมก็เหมือนเดิมครับหลิวครับภูพานวันนี้ยังไง ภูพานฝั่งนู้น มาเจอภูพานฝั่งนี้จะเป็นยังไงอาจารย์ยันเนาะโอเคครับมาพี่น้องครับรับประทานอาหารครับซุปมะเขือ แหนมนะครับพะโล้จากเมืองจีนนะครับ <laughs> เอามาเลยรับประทานอาหารอาจารย์ยันเนาะ
ครับครับครับ
ครับก็ได้เวลานะครับ เอาเดินเอานกลงตามกันแล้วครับวันนี้เหนื่อยเป็นไงอาจารย์ยาน
ครับผม
เป็นยังไง
โอ้ยมีหยังเหรอครับ
โอ้
ถามสี่ไม้กับว่ามีหยัง
สุดๆครับ
<laughs>
เจ้าช้างกี่ไม้วันนี้อาจารย์
สี่ไม้ครับอาจารย์
โอ้เท่ากันเลย นะครับของผมก็4ไม้ครับสำหรับเจ้า ลิวพานนะครับวันนี้ โอ้โหสุดๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
นกมันเยอะอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่านกมันไม่เข้าเล่นครับ ยอมเลยครับนก มันเหมือนจะเข้าฝูงอาจารย์
ครับ
ฮะ
ว่าสนใจว่าสนใจนกบ้านแล้ว
ครับ มันไม่สนใจเลยครับมัน มาดูแล้วมันก็ หนีครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับคล้ายๆกัน ถ้าส่วนใหญ่เลยนะครับตามที่ผมไปต่อช่วงหลังๆมานี้นะครับ
กินยากแล้วช่วงนี้ เรื่องที่ว่า
อากาศยามเย็นครับพี่น้องครับ พาพี่น้องเดิน ดูธรรมชาติ ครับ ก็ ไม่ทิ้งไกลกันครับวันนี้ เพราะอากาศมันร้อน นะครับอาจารย์ยันนี่แกจะบูบๆนะครับก็เลยทิ้งไม่ได้ครับ <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่อาจารย์ยันนะครับผมนี่แหละบูบครับ <laughs> สุดๆเลยอาจารย์ เหนียวไปข้างหน้าเนาะ
ครับ โอ้ยส่งกินยากไปไหนเป็นลักษณะ
ครับ สุดๆเลยนะครับ ใครหมานช่วงนี้ถือว่า สุดๆแล้วครับ ยอมรับเลย แต่ว่ามันต้องนกต่อด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มันถึงจะมีเปอร์เซ็นต์แบบว่า
นกต่อต้องดึง
ครับ
เรีย
ต้องแบบจัดจ้านจริงๆครับ
ครับแต่ซ้ำแล้วยังว่าเอาไว้อะไรหรอครับอาจารย์
นกแบบใหม่ๆนกฝึกนี่จบเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เบิด จบเลย
ครับจบแบบว่าที่ยังไม่ได้เฉลยครับเนาะ
ครับ แมน
ขนาดได้เฉลยตัว2ตัวนี่ก็ยังแบบโอ้โห
นี่กินยากเลยล่ะ
ไม่ควรจะเอามาด้วยซ้ำ นะครับ
แต่นกต่อกับช่วงนี้ว่ามันห่วย ข้อ
ครับ
นี่แห่งข้อเหนียวกันนะ
ครับใช่ครับ บริเวณนะครับ
<laughs> ยากแล้วกินยากแล้วช่วงนี้
ผมไปเล่นนะครับใกล้ๆโคกครับโคกตีนภูครับ นกลงมาเยอะอยู่ครับแต่ว่ามัน อย่างว่าแหละครับมันไม่ใช่ถิ่นของมันครับนก พอมันลงมาเยอะๆแล้วมันเหมือนมันไม่สนใจกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ต่างตัวต่างมาครับ มากินน้ำแล้วก็หนีไปอะไรประมาณนี้ นะครับมีบางตัวที่หยุดเล่นกับเราบ้างมีอยู่แต่ว่ามันก็เล่นไม่สุด ไม่เต็มที่ครับพี่น้องครับ ไม่เป็นไร ฤดูนี้ก็ ต้องทำใจเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ฤดูต่อไปยังมีอยู่ครับ ต่อไปนู่นแหละหว่านข้าวนู่นแหละทีนี้
วันเข่าคนเนี่ย
ครับใช่ครับมิถุนา หว่านข้าว ค่อยลุยกันใหม่ครับพี่น้องครับ ก็คงจะ เอาไว้ประมาณนี้เลยครับกับบรรยากาศที่ แห้งแล้ง <laughs> ดูหญ้าเลยครับพี่น้องครับเหลืองนะครับ ใครอย่ามาทิ้งก้นบุหรี่เชียวนะครับแถวนี้ เรียบร้อยครับนี่ แห้ง ครับก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิป นะครับจะได้ทำ คลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม นะครับโอ้ชายันเหนื่อยครับ <laughs> ขอเอาไว้ประมาณนี้ครับไปก่อนครับอาจารย์ยันครับผมสวัสดีครับครับ เปลืองข้าวเชียววันนี้เนาะ
ครับ
<laughs> มาเปลืองข้าวเฉยๆครับโอ้